สวัสดีค่ะทุกท่าน ประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองอ่างทองวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 วันนี้มวลน้ำยังมาไม่ถึงเขตพื้นที่เทศบาลเมืองอ่างทอง แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มานะคะ ปริมาณน้ำค่อยๆคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองอ่างทอง นายกเตือนใจทรงไตร คณะผู้บริหารไม่ได้นิ่งนอนใจ ออกสำรวจสถานการณ์ต่างๆ อยู่ตลอดเวลา เตรียมพร้อมรับทุกสถานการณ์ ทุกแผนเผชิญเหตุ ตั้งแต่แผนป้องกัน แผนเผชิญเหตุ และแผนอพยพ ซึ่งเราเตรียมพร้อมไว้ทุกอย่างแล้ว ระหว่างที่พวกเราอยู่กันสุขสบาย ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองอ่างทอง และพื้นที่ใกล้เคียงที่น้ำยังเข้าไม่ถึงนั้น ผนังกั้นน้ำตรงไหนมีพื้นที่ปริรอยร้าว มีรอยแยก มีน้ำผุดตรงไหนพัง ทีมงานเทศบาลเมืองอ่างทองทุกกองได้รับมอบหมายให้สำรวจตรวจทุกสภาพทุกบริเวณที่เป็นจุดเสี่ยง และจุดเสี่ยงของเขตเทศบาลเมืองอ่างทองมีทั้งหมด 13 จุด จุดเสี่ยงน้ำท่วมหรือจุดเสี่ยงที่จะพังที่จะผุดที่จะเอ่อล้นมีถึง 13 จุด ซึ่งแน่นอนในระหว่างวันเรามีหูมีตามากมายประชาชนช่วยกันดูแลช่วยไปสำรวจช่วยกันรายงานเข้ามา แต่ในยามค่ำคืนดึกดื่นนั้น ขณะที่ประชาชนหรือหลับสบายนั้น มีหน่วยงานหนึ่งที่ออกตรวจตราหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันตลอดทั้งคืน ก็คือกองต่างๆในเทศบาลเมืองอ่างทองทั้ง 6 กอง ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา พวกเขาทำงานกันอย่างไรในเวลาค่ำคืน จัดระบบการดูแลปฏิบัติการอย่างไรตามนโยบายของนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองอ่างทองท่านเตือนใจทรงไตรไปดูไปฟังท่านปลัดเทศบาลเมืองอ่างทองรณชัยเสือวงศ์เชิญรับชมค่ะ
สวัสดีครับ เรียนพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลเมืองอ่างทองทุกท่าน ตลอดช่วงระยะเวลาที่สถานการณ์น้ำสูงขึ้นเทศบาลเมืองอ่างทอง โดยท่านนายกเตือนใจทรงไตรได้จัดเวรยามเฝ้าระวังน้ำโดยแบ่งออกเป็น3ช่วงเวลาตั้งแต่ 19 นาฬิกา 23 นาฬิกาและ 4 นาฬิกาของทุกวัน เจ้าหน้าที่เข้าเวรเป็นบุคลากรในเทศบาลอ่างทองประกอบไปด้วยสำนักปลัด กองคลัง กองช่าง กองศึกษา กองสาธารณสุข กองสวัสดิการ และงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยเข้าเวรประจำทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เข้าออกไปตรวจสอบกระสอบทราย barrier กั้นน้ำว่ามีรอยรั่วรอยซึม หรือเครื่องสูบน้ำสามารถใช้งานตามปกติได้หรือไม่ และถ่ายภาพรายงานท่านนายกให้ทราบในทุกช่วงเวลาสำหรับการออกไปตรวจเส้นทางและจุดเสี่ยงมีดังนี้ 1. วัดต้นสน หน้าเทศบาลเมืองอ่างทอง 3. หน้าการประปาส่วนภาคอ่างทอง 4. บริเวณตลาดหลวง 5. ชุมชนโรงเจ 6. ชุมชนทรัพย์สิน 7. วัดสนามชัย 8. วัดชัยมงคล 9. ทางเลี่ยงเมือง ใต้ทางเลี่ยงเมืองอ่างทองทั้งสองฝั่ง 10 ชุมชนบางแก้ว 11 หน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทอง 12 บริเวณบ้านโค้งประทูวัดอ่างทอง และ 13 ชุมชนบ้านรอ จึงเรียนมาเพื่อให้ประชาชนทุกท่านได้เกิดความมั่นใจในการดูแล ควบคุมสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดในครั้งนี้ หากมีเหตุฉุกเฉินหรือต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน สามารถแจ้งขอความช่วยเหลือได้ที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองอ่างทองได้ตลอด 24 ชั่วโมง ขอขอบคุณครับ